Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจันโลธนภัทรครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ อีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่กำลังเดินหน้าออกฉายต่างแดนนะครับนั่นก็คือบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับผลงานกำกับของพี่พจน์อานนท์ซึ่งกำลังจะเข้าฉายที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงต้นปีหน้านั่นเอง โดยกากาคอร์ปอเรชั่นบริษัทจัดจำหน่ายภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น ได้ซื้อภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฉายที่นั่นนั่นเองครับภาพยนตร์เรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงก็จะบอกเล่าเรื่องราวของเข่งครับที่รับบทโดยบาสสุรเดชเด็กหนุ่มจากต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพและได้พบกับบ้งครับที่แสดงโดยเพิร์ธธนพลเด็กส่งยาที่กำลังถูกรุมทำร้ายจากกลุ่มนักเลงขาใหญ่และมาขอหลบอยู่กับเข่งความใกล้ชิดได้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยรักกันขณะเดียวกันก็ต้องเอาตัวรอดจากแก๊งค้ายาด้วยนอกจากแฟนๆชาวญี่ปุ่นจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับยังจะได้พบกับเพิร์ธและบาสที่จะเดินสาย meet and greet ใกล้ชิดกันถึงประเทศญี่ปุ่นในช่วงต้นปีหน้าอีกด้วยยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจันโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.